สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชล วันนี้มิสเตอร์ชล ชวนแฟนๆนะครับมาทำความรู้จัก กล้วยไม้ที่สวยงามมากนะครับและก็ได้รับความนิยมไป ทั่วโลกนะครับซึ่งก็เป็นกล้วยไม้ที่ทำชื่อทำเสียงให้กับประเทศไทยนะครับเพราะว่ามีถิ่นกำเนิดนะแหล่งที่ค้นพบอยู่ในประเทศไทยนะครับเรียกว่า เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจ กล้วยไม้ตัวนี้ก็คือ รองเท้านารีนะครับ เหลืองตรัง หรือภาษาสากลเขาก็เรียกว่า Paphiopedilum godefroyae ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่เรียกว่าปัจจุบันพัฒนาสายพันธุ์หลากหลายมากครับ สีสันเนี่ยสวยงาม สำหรับประเทศไทยของเรานะครับก็จัด รองเท้านารีประเภทนี้ อยู่ในประเภทใบลายนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงาม มีลักษณะต้นและก็ใบคล้ายคลึงกันกับชนิดของดอกขาวที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าปลูกปะปนกันเนี่ยบางครั้งแยกแทบไม่ออก ในธรรมชาติจริงๆนะครับก็เคยพบ ขึ้นอยู่ปะปนกัน ก็มี ก็เรียกว่า ตาม นัก นิเวศวิทยานะครับเขาก็จัดว่าเป็น กล้วยไม้รองเท้านารีประเภท ชนิดดอกสีครีมนะครับ ซึ่งก็ กลุ่มที่ผมทำคลิปไปคราวที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มดอกสีขาวนะครับแต่กลุ่มนี้เป็นดอกสีครีม กลุ่มนี้ก็จะมีลักษณะที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับก็คือว่า เขาจะมีก้านดอกสั้นกว่ากลุ่มดอกสีขาว โดยมากพื้นดอกนะครับก็จะมีสีเหลืองครีม แล้วก็มีจุดประสีม่วง เราก็เรียกว่า จุดประเนี่ยบางครั้งก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างก็แล้วแต่ ลักษณะของจุดประสีม่วงนี่ครับก็เรียกว่ากระจายไปตั้งแต่โคนกลีบ จนเกือบทั่วบริเวณของกลีบเลย ดอกลักษณะของดอกเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเป็นฟอร์มกลม ขนาดใหญ่และก็กลีบหนากว่าชนิดดอกสีขาวมาก ฤดู ออกดอกก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษาไปจนถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี การเลี้ยงดู ก็ลักษณะคล้ายๆกันกับรองเท้านารีกลุ่มดอกสีขาวที่ผมเคยทำไป ดอกเขาจะบานทนนะได้ประมาณ1เดือนถึง2เดือน เมื่อบานนานๆ ริมกลีบมักจะแอ่นไปข้างหลังเล็กน้อย เจ้าโกลดิโฟเย่นะครับหรือว่ารองเท้านารีเหลืองตรังตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่า ได้รับความนิยมมากที่สุด ในกลุ่มของรองเท้านารี ก็ว่าได้นะครับเรียกว่า มีการนำไปปลูกเลี้ยง เกือบจะทั่วโลกนะครับ สำหรับการได้ชื่อ ของโกดิโฟเย่นี่ครับ ก็เรียกว่ามีที่ไปที่มาก็คือว่า โกดิโฟเย่เนี่ย เป็นภรรยา นะครับ ของชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่ง ก็มีอาชีพเป็นพยาบาลเลี้ยงเด็กนะครับก็สามีเนี่ย ก็เป็นคนที่นำเจ้ากล้วยไม้ชนิดนี้เข้าไป ในแถบยุโรปเป็นครั้งแรกนะก็โดยพบ ที่เกาะนะครับที่เรียกว่าเกาะรังนกในประเทศไทยเรานี่เองนะครับสำหรับคนที่พบเนี่ย ชื่อ นายมอร์ตันนะครับแล้วก็นาย อาราบัสเตอร์ ซึ่งก็เป็นชาวฝรั่งเศส สำหรับ เทคนิควิธีการปลูกเจ้า เหลืองตรังนะครับหรือว่าโกดิโฟเย่ตัวนี้นะครับ เรียกว่า เขาเลี้ยงง่ายนะครับเครื่องปลูกตามฟาร์มต่างๆก็จะมีสูตร ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเน้นไปเรื่องของความโปร่งนะครับแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับเช่น พวก อิฐหินกรวดซากพืช หรือว่าใบไม้นะครับ แต่สำหรับในต่างประเทศครับก็นิยมใช้เปลือกไม้ ที่ได้จากธรรมชาตินะ ก็เรียกว่านิสัยของเขาเนี่ย ที่มาพบครั้งแรกนะครับที่เกาะรังนกประเทศไทยเนี่ยก็คือเขาอยู่ในซอกหินปูน นะครับแล้วก็อาศัยซากพืชแล้วก็ใบไม้ เรียกว่าเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายอยู่เป็น ก็เคยมีการสำรวจนะฮะแล้วก็นำไปทดสอบของชาวฝรั่งทั้งสองท่านนี้นะฮะ เขาก็สรุปมาพอคร่าวๆนะครับมิสเตอร์ชลก็ นำมาเผยแพร่นะคือเขาบอกว่าไม้ตัวเนี้ย ยังไม่พบ 4N นะครับ ต้นที่พบส่วนใหญ่เป็นไม้ 2N นะครับลักษณะของใบนะครับก็ยาว 4-6 เซนติเมตร แต่ก็มีบางครั้งเคยพบถึง 14 เซนติเมตรก็มี นะ ใบเนี่ยก็จะกว้างอยู่ที่ 3 เซนติเมตร ด้านบนมีสีเขียวเข้มนะครับมีลายจุดนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีม่วง ส่วนเจ้าดอกครับ เขาก็จะมี ขนาดตั้งแต่ 4-5 เซนติเมตร ก็เรียกว่าปัจจุบันพัฒนากัน มีสีสันที่หลากหลาย บางครั้งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเห็นโทนสีเข้มเป็นปื้นเลยก็มีสำหรับในเรื่องนิเวศวิทยานะครับในเรื่องของการอยู่ตัวเองตามธรรมชาติเนี่ย ก็เรียกว่าพบครั้งแรกก็อยู่ใน โพรงหินซอกหินปูนนะครับ ในที่ระดับความสูง ประมาณ 20 เมตรกว่า สูงกว่าระดับน้ำทะเล เขาเรียกว่าบางต้นก็ได้รับน้ำทะเลบ้างเป็นบางครั้งคราว อุณหภูมิที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตนะครับของเขาเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 25 ถึง 29 องศาเซลเซียส ก็เรียกว่าใช้แสงเนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ 60-70% แหละ ที่สำคัญครับ การเลี้ยงนะครับ มิสเตอร์ชลก็เคยไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการปลูกเลี้ยงก็คือสวนตุ๋ยออร์คิดนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิป ที่มิสเตอร์ชลทำลงใน YouTube ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์คนที่เขารู้จริงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงดูนะครับ สำหรับวันนี้ แฟนๆท่านใดที่ชมคลิปของมิสเตอร์ชล ในเรื่องของ เหลืองตรัง รองเท้านารีเหลืองตรังหรือว่าโกเดโฟเย่นะครับ หากชอบอกชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลก็คงจะต้องจากไปด้วยภาพสวยๆของเจ้า รองเท้านารีเหลืองตรัง นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ